ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับขอบคุณครับ
บ
อ่ะปีนี้ได้รางวัลอะไรกันบ้างคะ
ครับผมเก่งได้รางวัล The Best Character of the Year ฮะ ก็เป็นรางวัลที่มอบให้กับคนทำงานแล้วกันนะเพราะว่ารู้สึกว่า character พ่อครูพลันหรือว่า character ทุก character ที่อยู่ในเขมจิราเนี่ยทุกคนล้วน ทำออกมาอย่างเต็มที่มากๆแล้วก็อยู่กับบทนานมากๆปีกว่าได้ฮะ
อ่า
ใช่ครับ
ดีใจมากเลย
ดีใจดีใจมากก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะทำงานหรือว่าเล่นโซเชียลเนี่ยเราเห็นพ่อครูแบบ อยู่ในหลาย element มากไม่ว่าจะแบบอยู่ใน TikTok อยู่ใน YouTube หรือว่าอยู่ในไหนที่แบบทุกคนเอาไปเล่นกันอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าโอ้ดีใจที่แบบทุกคนได้รู้จัก character นี้เยอะขึ้นครับ
เป็นราคารางวัลของน้ำปิงค่ะ
ครับของน้ำปิงเป็นรางวัล The Best Leading Role ครับ ก็ เป็นรางวัลที่ ยิ่งใหญ่สำหรับน้ำปิงนะ เพราะว่าตัวบทเขมจิราเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เรารักมากๆ แล้วการได้แบบรางวัลในสาขาที่เป็นแบบ leading role อะเรารู้สึกว่าโอ้มัน fulfill หัวใจเราก็ต้องแบบว่า ขอบคุณตัวเองที่แบบตั้งใจทำงานแล้วก็ตั้งใจถ่ายทำคือตอนถ่ายทำมันเต็มที่มากอ่ะมันก็ยอมรับตรงๆว่ามันก็มีเหนื่อยมีท้อมีอะไรจนแบบ จนกระทั่งวันที่เราได้ on ได้ฉายเราก็ยังลุ้นอยู่เลยว่าแบบ สิ่งที่เราเล่นไปมันจะเป็นยังไง จนแบบมันไปสู่หัวใจคนดูหลายๆคนแล้วแบบ ก็เป็นแรงส่งให้เราได้แบบมีแรง support ในการได้รางวัลนี้นะครับจากที่แฟนๆคลับโหวตให้เราด้วยก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นของขวัญที่เราอยากมอบให้กับตัวเองแล้วก็ทุกคนเลยเพราะว่า มันยากจริงๆบทเนี้ยมัน
อืม
ไม่ง่ายเลยมันตัวละครมันจางมากสำหรับเรื่องนี้แบบ
ครับ
ถ้าเล่นเบาก็เบาไปเลยถ้าเล่นหนักก็แบกไปเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบ รางวัลนี้มันเป็นโกบางอย่างในใจแล้วกันที่รู้สึกว่าถ้าได้มามันก็เป็นอะไรที่แบบเสริมกำลังใจเรามากๆ
เมื่อกี้เสียงกรี๊ดดีใจแบบดังมากตอนที่ประกาศชื่อทั้งสอง
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นรักขนาดนี้
จริงๆเรียกได้ว่าพี่แฟนคลับเซอร์ไพรส์มากตัวเก่งก็เซอร์ไพรส์มากเหมือนกันนะเพราะ รู้สึกว่า เราทำงานอ่ะเรารู้สึกว่าเราเต็มที่ทุกอย่างไปหมดแล้วหมายถึงว่าไม่ว่าผลงานจะออกมาในแง่ไหนจะได้รับการตอบรับเป็นยังไงอ่ะเรารู้สึกว่าเรา complete ไปแล้วเพราะว่าเราทำด้วยใจจริงๆที่อยากให้ทุกคนได้เห็นผลงานจริงๆแต่พอเรามีรางวัลมาการันตีอ่ะอย่างน้อยเรารู้สึกว่าเรามี หลักฐานการันตีละว่า
อ่า
อย่างน้อยงานของเรามันออกมาเป็นรูปแบบที่มีคุณค่าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ดีใจมากเลยขอบคุณทุกคนมากเลยครับขอบคุณ Y Universe มากขอบคุณพี่แฟนคลับมากครับ
เราพูดได้หรือยังว่าคือซีรีส์นี้คือเหมือนพูดอีกครั้งหนึงเลยว่าซีรีส์มันเป็นซีรีส์เปลี่ยนชี ของผู้ชายเรื่องของ
ชีวิตจริงๆครับเปลี่ยนไปเยอะเลยแหละครับเพราะว่าตั้งแต่ที่เรามาเมื่อปีก่อนๆเราก็ได้แบบคุยกับพี่ๆทุกคนว่าแบบเราอยากให้มันเป็น masterpiece นะอยากให้มันแบบ หลังจาก on แล้วเราอยากเดินสายเลยเราอยากเดินสายรับรางวัลอะไรเงี้ยมันก็เป็นแค่ภาพฝันของเด็กสองคนที่แบบ คิดไว้แบบว่าสวยงามอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่ามันแบบ พอมันมาวันนี้จริงๆมันจะแบบ เกิดขึ้นแล้วเหรออะไรเงี้ยขอบคุณแบบแฟนๆทุกคนมากๆเลยครับ
เรียกว่าสมดังหวังสมกับความแบบตั้งใจมากๆของ
ใช่ เตรียมรำแก้บนถวาย
อุ้ยจริงเหรอเราเป็นยังไงคะกี่ที่คะเนี่ย
ไม่ร้องเพลงเฉยๆครับ หนูสิรำแก้บน
แต่พี่ให้ร้องจบนะ
ไม่เอาเดี๋ยวเขาเก็บค่าลิขา
ค่ะ
แต่ เหมือนช่วงก่อนแล้วก็ไปแบบไปทำบุญไปไอ้นี่มา
ครับ
มันใหญ่
ตอนนั้นมีบนนะ พี่เก่งทำได้ พี่โคตรพิรุ้นเลย
พี่ เออ
เปล่านะ
จริงเหรอ
จริงๆก็มีฮะ
มีไปบนมันด้วยเหรอ
หนูจะรำแก้บน
เออ
จริงๆมีบ้างมีบ้างฮะก็จริงๆมันเป็นความเชื่อทางจิตใจแล้วกันเพราะรู้สึกว่า
เออ
เป็นโปรเจกต์ที่ ตั้งแต่เริ่มอ่ะเรารู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่มันเข้ามามีหลายอย่างที่แบบอยู่ในองค์ประกอบมากอะไรเลยก็เลยรู้สึกว่า มันอาจจะมีติดขัดบ้างอาจจะมีราบรื่นบ้างอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อย
แล้วได้ไปแก้หรือยังคะ
ใช่ก็ จริงๆก็ตอนนี้ก็ยังฮะก็ทำงานยังไม่มีจังหวะไปเลย
เพราะสิ่งที่เราบนไว้ยังไม่มาหรือว่า
ก็อาจจะใช่ อาจจะยังไม่มาอาจจะ หรือเปล่า
ฮะ อะไร
หาตัวช่วยทันที
ไปด้วยกันก็ต้องรับผิดชอบด้วยกัน
กัน
ผมอยู่ในสมการนี้เลยเหรอ
เพราะว่าถ้าบอกว่าบนว่าซีรีส์ดังซีรีส์ดัง
ผมไม่ได้
ถ้าบนว่าได้รางวัลก็ได้แหละ
ครับ
ถ้ายังไม่แก้แปลว่าต้องมีบนใหญ่กว่านั้น
น่าจะมีเป้าเขาน่าจะมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นหรือเปล่า
เออ
ระดับฮาริสโบยอยเขาไม่เล็กๆน้อยๆเขาแบบ
คืออยากจะบอกว่าโกแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เรื่องซีรีส์เนี่ย เก่งสำหรับเก่งนะเก่งว่า สำหรับตัวซีรีส์เนี่ยประสบผลสำเร็จแล้วเพราะว่า คือประสบผลสำเร็จตั้งแต่เราถ่ายโปรเจกต์เสร็จแล้วเรารู้สึกว่าพอเรามาประเมินเนี่ยเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่มากๆเราเหนื่อยกันมากๆแล้วเรามาเห็นผลงานเราตั้งแต่ EP 1จนถึง EP 12เรารู้สึกว่าเรา complete แล้วทุกอย่างราบรื่นเราก็เลยจุดนั้นก็เลย complete เวลาที่เราบนไว้อะไร
หรือเพราะบนว่าขอลูกก็เลยได้ลูกเลย
ได้ลูก
ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะ
ลูกคุณน่ารักนะ
แล้วคุณเห็นลูกคุณแล้วเหรอ
ผม จริงอยากเห็นเป็นตัวเป็นตนมาก
เร็วๆนี้
เราเห็นแค่ในหน้าจอเนี่ยเราน่ารักมาก
ยังไงน้ำปิงเร็วๆนี้ไหมล่ะ
ครับ
เร็วๆนี้จะได้เห็นเป็นตัวเป็นตนไหม
ขึ้นเวทีกับเราไหม ขึ้นเวทีหรือไม่
ไม่รู้เลยครับ
โอ้
ตอบไม่ได้จริงๆ
ตาใสสุดๆ
ก็น่าจะต้องรอดู รอเจอ
เตรียมชุดหรือเปล่าเพราะว่าชุดมันต้องอลังการ
หมายถึงชุดเราใช่ไหมครับ
ชุดลูก
Please help
เดี๋ยวนะน้ำ ปิ
help me
ครับ
งขอความช่วยเหลือใคร
please เตรียมไว้แล้วแหละเราเตรียมไว้อย่างน้อยๆเราก็ไม่รู้จะน้องจะมาไม่มาเราก็ยังรอดูอยู่แต่ถ้ามาปุ๊บ่มีชุดให้ใส่แน่นอน
เออ ใช ถ้ามาปุ๊บมีของเล่นให้
เพราะว่าเขาซื้อของเล่นไว้แล้วไง
ผมซื้อของเล่นมาให้แล้ว
พี่เก่งขึ้นไปเตะบอลกับลูกบนเวทีเปล่า
เอาอีกแล้ว เตะบอลอีกแล้ว
พอเสื้อลิเวอร์พูลก็มีสอง
เวทีไหนฮะ
พอเสื้อลิเวอร์พูลก็มีสองตัวแล้วไง
ครับ
ก็เตรียมให้น้องอีกก็ครบทีม
วันไหนฮะวันไหนฮะ
17มั้ย17เลยไหมวันดี
17 หรือ 18
17 หรอฮะ
8เหรอ
ผมก็อยากเจอเหมือนกัน17ใช่เพราะว่าผมเตรียมของขวัญไว้ให้แล้วไง
อ๋อก็คือมอบบนเวทีเลย
เออ ถ้ามาผมก็ให้ได้เลย
ก็มอบบนเวทีได้เลย
ครับ
ครับนะคะ เดี๋ยวรอวันที่17ว่ามีเซอร์ไพรส์เปล่า วันนี้ทำไมเธอยอมแพ้ง่ายจัง
ยากกันมากสองคนโอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเชิญได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ